โอเคครับ ต้องขอสวัสดีคนที่เข้ามารับชมช่อง iFanclub Official กันด้วยนะครับผม หลังจากที่เราหายไปนานเกือบหนึ่งสัปดาห์กันเลยนะครับ วันนี้เรากลับมาพร้อมข่าวสารดีๆมาให้ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หน้าเว็บไซต์ Apple ประเทศไทยนะครับ ได้ประกาศว่า นักเรียนนักศึกษาที่ซื้อ Mac หรือ iPad สำหรับมหาวิทยาลัยนะครับผม รับฟรีไปเลย AirPods นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ข่าวเนี้ยมันมีเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้มาถึงไทยแล้ว เดี๋ยวเราดูรายละเอียดกันครับว่าจะเป็นยังไง มี Mac และ iPad รุ่นดังนี้ครับ ที่เข้าร่วมกับโปรโมชั่นนี้นะครับ รุ่นแรกเลยก็คือ MacBook Air MacBook Pro สิบสาม นิ้ว MacBook Pro สิบหก นิ้ว iMac แล้วก็ iMac Pro นะครับ ต่อมานะครับสำหรับ iPad มีอยู่ สอง รุ่นนะครับ ที่เข้าร่วมโปรโมชั่นนี้ก็คือ iPad Air แล้วก็ iPad Pro นะครับผม โดยการสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ สอง ช่องทางก็คือผ่านทางหน้าเว็บ Apple Online Store แล้วก็ Apple Icon สยามนะครับ ที่ไอคอนสยามที่เดียวนะครับ ร้านตัวแทนจำหน่ายอื่นไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมวิธีการสั่งซื้อผ่านทางหน้าเว็บกันก่อนเลยครับ นี้เรามาอยู่ที่หน้าเว็บกันแล้วนะครับ เราคลิกเข้ามาในลิงก์ที่ผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ คลิกเข้ามามันจะขึ้นหน้านี้ก่อนเลย เราก็เลื่อนลงมาว่าเราจะซื้ออะไร แล้วผมจะซื้อเป็น MacBook Air แล้วกัน เรายกตัวอย่างเป็น MacBook Air นะครับ นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ ผมจะเลือกตัวนี้แล้วกันตัว ห้าร้อยสิบสอง กิก นะฮะ กดเลือกไปปุ๊บ กดเลือกเสร็จนะฮะ เราก็ให้เราปรับแต่งสเปคอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดต่อไป สังเกตจะมีหน้านี้ขึ้นมาครับ โปรโมชั่น นี่ครับ เลือก AirPods ของคุณเมื่อซื้อ Mac สามารถใช้ได้ สาม รุ่นนะครับ ก็คือมี AirPods พร้อมเคสชาร์จแบบธรรมดา แล้วก็ AirPods พร้อมเคสชาร์จแบบไร้สาย ก็เพิ่มเงินอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ AirPods Pro เพิ่มเงินอีก สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม สมมุติว่าเราจะเอาเป็น AirPods ธรรมดาพอ ฟรีนะครับ แล้วก็กดใส่ลงในถุง นี่ครับ เราก็จะเลือก Accessory เพิ่มได้ แล้วก็ราคาของ Apple Care Plus สำหรับ Mac หรือ iPad นะครับ นี่ตัวนี้จะได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตอนนี้ก็เหลือแค่ หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ลดมาแล้วนะฮะ ถ้าเราใส่เราก็กดใส่ลงในถุงครับ ใส่ลงในถุงแล้ว กดดูสินค้าในถุง นี่ครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้นะฮะ จะหักค่าส่วนลดของ AirPods ไปแล้วนะครับ คือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คือเราได้ฟรีไปเลย นี่นะครับ แล้วก็กดชำระเงิน ตัวนี้นะครับ สามารถผ่อนได้นานสูงสุดแค่ สาม เดือน ไม่ใช่ สิบห้า เดือนนะครับ เราก็ใส่รหัส Apple ไอ ดี ไป แล้วก็กรอกไปเรื่อยๆ แล้วก็รอ Apple มาส่งถึงหน้าบ้านได้เลยครับ ส่วนสำหรับสั่งผ่านทาง Apple Icon สยามนะครับ ก็เดินเข้าไปหน้าร้าน แล้วก็ไปซื้อได้เลยนะฮะ แต่ที่ Apple Icon สยามจะไม่มีให้เราได้ซื้อแบบผ่อนนะครับ คือต้องซื้อเงินสดอย่างเดียวนะครับผมถึงจะสามารถซื้อที่ไอคอนสยามได้นะครับผม สำหรับการซื้อ Mac หรือ iPad นะฮะ สำหรับมหาวิทยาลัยแล้วเราได้รับ AirPods ฟรีนะครับผม สามารถใช้ได้ตั้งแต่ เก้า กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารสำหรับการอัปเดตโปรโมชั่นดีๆจากทาง Apple นะครับผม ใครที่สนใจก็สามารถไปตามกันได้เลยนะฮะ และอย่าลืมนะครับ กดติดตาม iFanclub Official ไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้จากทาง Apple นะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ